อ้าวครับสวัสดีครับวันนี้ผมช่องน้าปุ้ยคนตกปลา ตอนนี้เรามีข่าวว่ามีปลาน็อกที่สุพรรณ เดี๋ยวเรา ไปดูกันหน่อย ว่ามีปลาอะไรมั่ง วันนี้มา 4-5 คนครับมีแบ็ค ไอเบียร์ ใครสองคนแล้วผมไม่รู้ชื่อ
บอล
ไอบอลไงไทม์เดี๋ยวไปติดตามครับว่าจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนครับ
มันอยู่เขาเงาอยู่เขาเงาอยู่
โอ้สวยงามเลยเนี่ย
ไหนลองอัพดูดิ
มาพี่ขึ้นมาได้อยู่
โอ้โหดู ข้าง
เกียดมาดิ ขึ้นได้อยู่พี่
เดี๋ยว
โอ้สวยงามเลยเนี่ย
นี่ก็พอนี่ก็เห็นไม่เป็นไร เอาแบ่งกัน
บอสไอ้เหี้ยอย่าตกไปไม่ได้นะ
เปลี่ยนสถานะ
เอาขึ้นดิ
ได้ไหม
ที่ชั้นสอง
ตรงดงบัว
ดงบัวมองออกมาข้ามบัวผมก็มองนี่ดงบัวมองมา ข้ามตัว
อีกหน่อยเดียว
นี่ อาจารย์ส่งเป็นไง
สวยงามพระรามแปด
สายโล
ใส่ลุยครับ
นี่ครับสายลุย แน่นอน
ทิ้งไปเฉยๆไม่ได้แล้ว
มาครับนี่นักเขียดครับนักเขียด
ไปวนอยู่นู่น
ดูนักเขียด
รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
แล้วก็พลาดสวัสดีครับแบ็คส่ง
มาดีครับฝากผลงานพวกผมมาด้วย
ครับผม
ปลาน็อกครับ
น้าปุ้ยคนยิงปลาครับ
นี่ครับ
มาแล้วคร
นี่โอ้โหไซัโล
บ
นักเขียดสุดยอดนี่นะใหญ่วะ ครับ
ยิงปากบินเลยไอ้นี่เอาตรงนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาดูนะส่งต่อ
ดักนะเยอะไปดิเห็นไหม
นะนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูไอ้เบียร์มั่งมือผาขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ไหนวะไอ้เบียร์ไปไหนวะ เป็นไง
นี่พี่โดนอยู่พี่
ได้ไหม
ได้อยู่พี่สองตัวแล้ว
เออแจ๋ว
แล้วต่อพี่
นี่ครับไอเบียร์ นี่ครับปลาน็อกครับ เดี๋ยวมาดูผลงานไอเบียร์ก่อน นี่ สวย ไอเบียร์มึงเทจะดูตัวหน่อย
อะไรนะ
ผลงานไอเบียร์ก่อนเทเลยเทอันนี้เลย มันจะใหญ่ปะวะ มีสองตัวพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บแม่ตัวใหญ่วะ โคตรใหญ่อ่ะน้องผมมาลุยชิบหายเลยลูกน้องไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงคุยกัน
ครับผม
ไอ้เหี้ยจานมึงหนีไปอีกแล้ว
จาน
ทิ้งมึงอีกแล้ว
จานอีกที่อ่ะ
เออไม่ไหว
ติดผี
จานมึงไม่ไหววะไอ้เหี้ยเอ้ย
ติดผี ใจหยิบมาแล้วนะ
ในป่ามหาศาล
นี่ครับพี่ครับ FC กันพวกกัน ก่อนให้เขามาให้ดูนี่
นี่ครับไอ้เขา
ฝากพี่ยกกันหน่อย
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
นี่ครับไอ้เขานี่ครับ เอามานี่ครับนะปลาเขา นี่ครับ ฝีมือพี่ครับพี่อยู่แถวนี้
แค่นี้ครับ
ครับ
ผมติดตามพวกอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
ผม FC อยู่
นี่ปรากฏ
ปรากฏ
ก็มีครับ พี่เข้าไปติดตามผมผมทำช่องเองแล้วช่อง
ผมติดตามอยู่ช่องไง
ครับ เนี่ยปรากฏ ลงมากินกันเถอะ
ยืนยังลำบากเลย
ลงมากันเถอะ
5 นาทีเอง
ตรงไหน
เหมือนกัน
ไอ้เบียร์
ข้างในป่า
เอาครับพี่
เฮ้ยไอ้ลูกน้องมากินข้าว
มากินข้าว
มากินข้าวก่อน
เฮ้ยยิงแล้วเหรอ
ข้าวเช้าเลยกินเที่ยง
เสียงคนเงียบอ่ะ
เชี่ยเก็บเสียง
อันนี้โดนทีแรกมันก็ ยังไม่รู้ปืนไปไง
เนี่ยครับ
ชั่วโมงเดียวครึ่งลัง เราติดตามผลงานต่อครับ ตัวใหญ่ยิงตัวใหญ่ติดอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวดูผลงานนะ ช่วยดิ ยิงเองวะเนี่ย
ยิงเองเลย
ไปปลดปลาใครมาวะเนี่ย
ข้ามมาแล้วนะ
เฮ้ยอันตรายน้ำลึกตอนนี้เกาะป่องไหม
ปลานิลนะ
นินใหญ่ เดี๋ยวมึงเอาปลดเสร็จแล้วปล่อยให้แบ็คเลย
กิโลนะ3เลยเหรอ
นี่มึงนอนตับไปนี้นะหงายป่องหงายดิหงายดิ
หงายน้ำเข้าอ่ะ
หงายดิฟ้ามน้ำเดี๋ยวมันผุบ ใหญ่ครับตัวนี้รับรองว่าใหญ่ เดี๋ยวไปติดตามชมว่าจะได้ป่ะ
กิโลอ่ะ
ไปไกลเกินตกฝั่งนู้น
ขึ้นมา
ตอนแรกว่าจะขึ้นนะตอนนี้ขึ้นไม่ได้กินข้าวไปแล้วติดพุง แต่รถเจี๊ยบว่ามีตัวแวกกอยะอยู่ เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย ต้องมีตัวอย่างเดียวแหละ พอดีเนี่ยใครกินตา
ฮะ เต็มหลัง เข้าที่หลังออกข้างนู่นข้างล่างอุ้ยต่อ
มาแล้วครับเดี๋ยวมาดูใหญ่แค่ไหน ผลงานเอาขึ้นมานี่มันดิเอาขึ้นมา เฮ้ยเอาจุ่มน้ำมาอย่าให้เห็นเลือด ล้างออกก่อน เอามา
โคตรใหญ่
ไอเบียร์ถือไอเบียร์ถือ เอาบุหรี่วางเลย
ปลาขาวเราเท่
โดนหางหลังหน่อยเดียว
นี่
วิใหญ่อยู่กับฉีก
นี่สายนี้มีสองมะเบียร์
สองน่าจะสองบวกครับสองบวก
ใหญ่จัดครับนี่ นี่ นะครับปลานิลปลาน็อก ไอ้แบ็คยิงไอเบียร์เท่
เนี่ยครับปลาขาวเราเท่
นี่ผลงานไอ้แบ็คเดี๋ยวมาดู
เอาจับไปเลย
เดี๋ยว เฮ้ยมือกู เดี๋ยวกันดิเฮียเดี๋ยวก็ปักมือกู นี่ ผลงานไอ้แบ็คมาอยู่ข้างบน นี่ คนยิงอยู่โน่นนี่ผมปลดให้มัน บอกเขาด้วยครับ มันบอกว่ายิงให้น้าดูหน่อยน้าไม่ยิงเชี่ยเดินแล้วไข่พองหมดแล้ว
เฮ้ยกระเพียนตัวเล็ก
ที่สลักนั่นก็ว่ายเข้ามาโค้งตรงนั้นแหละ
ไงเทียน
สวย
สวย
ก็เอานะออกลงเลยนี่ไม่น่าพลาด
ยิงเลย
จบแล้ว เมื่อวานเนี้ยคลองนู้นนะพี่ที่เลยคลองที่น็อกไปอ่ะ ผมไปยิงอยู่2 วันเหมือนกัน
นี่ครับอย่างม้วนนี่อย่างม้วนครับนี่
คลองอะไรใหญ่ชุ่งชุ่ง ผมได้
นี่ครับ สายสวยอีกแล้ว
ฝากไว้ด้วยครับนี่
หมดวัดหาย หายไปขีบ
ปรากฏว่าปลานิล
ไปเลย เห็นคน
ปลาอะไร
ปลานิล ก็หาต้นไม้นั่งปุ้ย
เออ
ปลาเต็มเลยอ่ะ อ๋อยี่ไม่โดนนะ โดนป่ะ นี่โดน ตรงนั้นเลยเหรอ ยิงวันนี้แล้วก็ดีแล้วมันน่ายิงกดเลย
โดนเปล่าวะใครยิงวะ
โดนนี่ บันเทิงอะ
เรามาเดินตรงนี้ผมยิงไม่ได้ มาหาอะไรเลยเสี่ยวไม่ได้ห่วงป่าไว้ขึ้นมาเสี่ยวคน
นี่ปลานู่นไอ้คนยิงไอ้คนยิงอยู่บน
ครับ
สอง
ต้องรอ
สองสามตัวมาแล้วเข้ามาแล้ว มาแล้วเข้ามาแล้ว สองตัวไอ้ตัวนี้หันแล้วเนี่ย อุ้ย
ลาบ
ตามไหมปลาวิ่งมานี่แม่ไม่ต้องเอาหรอก
เฮ้ย
โคตรร้าย อาปากให้ไม่ยอมกัน ไอ้เหี้ยกูว่าที่อาปาก
พัน
ต่อเลย ไม่เอาไก่เลย
นี่ครับตะเกียบของเราฝากด้วย
ปุ้ยบ่าไว้ไหน
กูของกูไปเก็บรถมาแล้ว นู่น ยิงเลยที่ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวปล้นให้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 ใจเย็น
ไม่ไหวแล้วพี่
มีที่ถอยรถอีกคันเปล่า
โคตรเมื่อย
เดี๋ยวปล้นให้
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ใช่เปล่า
ยิงหมด
ใช่ป่ะ เราลูกเจ้าของลูกดอกไว้ให้เหรอ
มันแย่งยิงหมดเลยพี่ปุ้ย
เนี่ยครับช่างหมอก
เยอะจัดเลยไม่รู้จะใช้ลูกไหนดี
ของเราดีใช้ได้ลูกดอกอ่ะ
ใช้ได้ทุกดอกใช่ไหม
เออของเราดี
แต่แม่งไม่โดนสักดอกเลย
หลับทีนี้หลับแน่มึง
ไอ้ทำสาว
เฮ้ยมาเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเก็บแม่ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โหไม่ต้องสืบเลยนี่ เอาถือหน่อยเบียร์
ทำดีเลย
โอ้โหสาดเจ้า
นี่ฝีมือเบียร์อีกแล้ว
ใช้สวยๆเลยครับ
รู้จักเบียร์ป่ะเบียร์ของตันอ่ะนี่ไงปืนช่างฟุกนะครับ นี่ ไง สวย
เอา มันบังย่ากูอะหันปากมาให้ยาเป็นนี้ ร้อง
แสดงว่าไอ้ตัวนี้
ตอนเช้าดีใหญ่ๆนั้นเลย
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังบัง
ขึ้นได้
ยิงเลย
ไอ้เนี่ยขึ้นได้วะ
ฮะ
แต่มึงอร่อยกูมองนู้น
จะขึ้นได้สวยเลย
กระดกว่าลอง
กระดกกันดิหัวทิ่มอ่ะ พี่ตรงเห็นต้นเอ็นปะ
นั่นน่ะมีคนที่แล้ว
ใช่เหรอ เมื่อกี้ยังไม่มีเลย ดูโชว์ปลาดิไอ้น้องนี่เป็นไง
สวยครับ
นี่สวย
โอ้ย ปีต้นไม้อีกแล้ว ปีทั้งวันเลยวันนี้
กูว่าเอากิ่งนี้เดี๋ยวกูหัวที่ตกน้ำไม่จับจริงเลย มันเหนียวว่าวะกิ่งเนี่ย
เฮ้ยเฮียปืนหล่น
โทษทีพี่ เฮ้ย
ไอ้เบียร์มาเร็วไอ้เบียร์ยิงกดเร็ว
เอาปืนมา
อ๋อ
ไม่โดน
เอา
พี่ปุ้ยเอาปืนมาตัวลื่นเลยตัวเท่าแขนเนี่ยแม่งยิงไม่โดนโอ้โห เฮ้ย
ไอ้เบียร์ยิงอะไรวะ
กด
นี่เบียร์ยิงกดเข้าแล้ว เฮ้ยมึงได้ข่าวมึงอยากกินปลากดไหมเหรอ
ใช่พี่โห
<coughs> นี่
ตัวแรก
สมใจมึงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยปลากด นี่ แน่นอน
ไอ้ที่เจอเขาว่าเจอสองสามตัวนะ
ขอบคุณครับพี่ซื้อให้
เจอ ขอบมากนะครับ ตามดงนะพี่
เอาโยนแล้ว ว่าหนึ่งอะไร ครับวันนี้ก็ปลาน็อกที่สุพรรณ พอได้กินครับไปกัน5 คน นี่ครับฝากผลงานมาด้วยครับปลาน็อก ฝากช่องน้าปุ้ยด้วยครับน้าปุ้ยคนตกปลาครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ มาตันเลยพอ